วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายกมลตราชู รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนายสมศรีแสนทวีสุข รองปลัดเทศบาล ร่วมกิจกรรมประกวดหมอลำมินิคอนเสิร์ต ในงานประเพณีบุญเบิกฟ้าและงานกาชาดจังหวัดมหาสารคาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นิติทางวัฒนธรรม ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ สร้างเสน่ห์วิถีไทย ครองใจคนทั้งโลก ณ เวทีกลาง บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม นายนพสิทธิ์สุวรรณกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยภริยา ประธานในพิธี ชมการแสดงของศิลปินหมอรำรับเชิญ คณะไพบูลย์เสียงทอง โดยนายชูชาติราชจันทร์ วัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน ประธานกล่าวเปิดงาน บันทึกภาพกิจกรรม จากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกา แนะนำคณะกรรมการตัดสินการประกวดหมอลำมินิคอนเสิร์ต เริ่มการประกวดหมอลำมินิคอนเสิร์ต เริ่มการประกวดหมอลำตามลำดับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ประกาศผลการตัดสินการประกวด มอบโล่เกียรติบัตร และเงินรางวัลให้กับผู้ชนะการประกวด บันทึกภาพร่วมกัน เสร็จกิจกรรม
แล้วกับบ้านทั้งสาม เมื่อมากับป้าอีกครับพี่น้องกรรมการคุณภาพเลยมันบอกคุณภาพบริตัดสินหลายแถวบริตัด
นะครับหมอลำมินิคอนเสิร์ตนะครับในงานประเพณีบุญเบิกฟ้าและงานกาชาดจังหวัดมหาสารคามนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด